บางแค สี
ว่าดีๆนะ
จ้า ร้ายนะ
ร้ายนะเธออะร้าย
แกก็ถ่ายนี่ไง
โอ้โห อันนี้แกล้งปะเนี่ย
ไม่เราได้คุยกันรอบที่แล้วใช่ไหมเขาประกาศผลวันอังคารวันที่เราคุยอังคารที่แล้วใช่ไหมอังคารเนี้ยเขาประกาศผล ว่าจะได้สัมภาษณ์ไหมลุ้นมากเลย
เอ้ยได้อยู่แล้ว
เครียดเนาะจริงๆนะเครียดคือภาคกรนะไอ้ภาคไอ้ที่สอบนะ
รวมถึงอีจีน
ก็ก็ประมาณสี่โมงกว่า
เราได้บัตร
สี่โมงแต่เราอะออก
ๆนี่ลงทะเบียนไว้ไง
อ๋อลงทะเบียน
ใช่
ออนไลน์
ถูก
นี่นี่บอกว่าสี่โมงเลยนะสี่โมง
รอบ
ส่งกันกระหน่ำค่ะ
ยังไม่ได้เซลยังไม่ได้เซลเลยอ่ะ
อ๋อหนึ่ง
ก็กะจะคุยกับยายหนึ่งไงจะทุบกับยายหนึ่งไง
โอ้ยอย่าอย่าเธอมาสายเขาจริงๆเขาเด็กเด็ก ซี พี เอ งานยุ่ง
หนักเหมือนกัน
ยี่หกทำไมหน้าเด็ก เพิ่งรู้เพิ่งรู้นะหน้านางแบบ
อย่าพูดพี่บอส
ยี่สิบครับยี่สิบ
ยี่สิบ
เขาพี่บอส
แต่ดูโตกว่านี่นะ สลับร่างกันมั้ง เอามาจากเอามาจาก เอามาจากงานอดุล นี่เหลือแค่สองพวงอีกพวงหนึ่งจะให้ใครดี ไม่ใช่ของ ของมอส
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แค่นั้นแหละ
นี่ฉันลืม ฉันลืมซื้อให้ เด็กดีๆยี่สิบห้า
เอ้า บอกว่าไม่
ยี่สิบห้ายี่สิบสามยี่สิบสอง
สิบเก้าพอ
สิบเก้าไรมอสมันยี่สิบแล้ว อ้าวใจจีนหน่อยลูก
อ๋อ
อายุอายุจริงอ่ะหนูหมูอายุยี่สิบสามหนูพี่รู้ในหนูน้องรู้นะ
น้องน้องเหรอสรุป
อายุยี่สิบสองไงฉันอายุยี่สิบสอง อายุอะไรเลย หาไม่เจอหาไม่เจอ คนเป็นคนหล่อหาไม่เจอเซ่ ว้าว ดูทรง bad bad นะเนี่ยทรงอย่าง bad ซดอย่างบ่อยนะ
ทรงแมสเหรอ
ทรงอย่าง bad ซดอย่างบ่อย แหมเห็นไปเข้าห้องน้ำหลองรอบคืองงมากเลยคือแบบถ่ายเหมือนไม่เคยไม่ขอโทษนะเหมือนไม่เคยมาห้องน้ำรัชโยธินน่ะ คือฉันฉี่ลิฟต์ฉี่ลิฟต์กลับไปดูหนัง อันนี้คือแบบ
วันนี้
เหมือนเพลินกับห้องน้ำมากเลย ฮะ
เช็คอินนิดนึง
เช็คอินเพลินไปเปล่า แต่เป็นคนแบบเขินๆนะเนี่ยทำแบบเยมอสก็ได้
ไม่เขิน นอน
ทำเหมือนเยมอสเลย ทำเหมือนเยมอสก็ได้นะคือแบบขยันพูดเยอะๆ ใครเยอะ
ถามสิ มาถาม
ๆไม่ไม่ใช่เลยหรอกเดี๋ยววันอะไรวะเดี๋ยววันอะไรวะวันอังคารเคยคุยกับยายมอสตอนเรื่องสอบครั้งที่แล้วเพราะว่า จะประกาศผลมันวันวันอังคารนี้
โอเค
ที่ที่ใช่กลัวสอบไม่ผ่านไงแต่คุยกับยายมอสไปแล้ว เบาหน่อยก็ได้มั้ง อืมเขาว่านางยักษ์ <laughs> เพราะว่าเนี่ยมาหลายรอบแล้วอืมตั้งแต่วันเกิดฉันน่ะนาตะโกนแบบนี้นาตะโกนอย่างนี้เลยตะโกนดังกว่านี้อีก ดีนะพี่คิดอ่ะเห็นร่วมเห็นพร้อมห้องกันเฉยเลยคือแบบ งงมากเพราะว่า คือแบบความ
อะไรฉันทำจริง
ไม่ต้องไปส่องมือถือเขา พี่คิดระวังคนข้างๆเขาส่องมือถือพี่นั่นน่ะเขาส่องตลอดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ข้างๆอ่ะส่องกันอยู่นั่นเลย ส่อง ไม่ได้อยู่ แต่ยัง
ภาษาไทยนะ ได้ได้ได้มามามาโหนึกว่าอะไร เออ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 แป๊บหนึ่งนะ อ้าวกันเลย
มอสโกจินโก ตินโก
จิงโกะด้วยเหรอ
เอ้า
อะไรนะ
โกโกไปเลย
แกงโกโก้ใช่ไหมแกงโก้แกงโก้
ตอนนี้คือพาแล้วนะ คือไม่กินหมูกระทะแล้วนะกินกับเธอแทนได้ไหมกินกันสองคนไปสามคนสี่คน
อ่ะทำไมเริ่มเพิ่มอ่ะ
พี่คิดอ่ะเราดูเขานะดาวติ๊กต็อกนะ
กี่วิเลยเหรอ
น้องร้องเพลงในไอจีตอนไหน
กดกดเลยนะกดเริ่มกันอะไรนะ
กดเลยกดเลย
พอเหอะพอเหอะ
เชื้อยายอาทิตย์ไม่ทิ้งแถว
บ๊ายบาย
พูดพูดเลยนะเชื้อยายอาทิตย์ไม่ทิ้งแถวจริงคือยายอาทิตย์อย่างนี้
ทิ้งบ้างทิ้งบ้าง
สูงขนาดนี้แต่
เจมันอย่างหนึ่งใช่ไหมไอเจมันอย่างหนึ่ง พี่โกอย่างนี้
อันนี้เต้นคาบาเล่หรือเปล่า
สูงขนาดเนี้ย
ไม่ไปเชิญ มากเลย ติดคนติดคือคือมอสกับพี่โกเจมตกกระป๋องได้เลยคนนี้คือจะมาต่อ
อะไรอ่ะ
ไม่แต่ว่าเรื่องตามตลกเธอสองคนยังสู้เขาได้
ขอโทษนะคะ
เรื่องความตลก
ไม่แข่งกับยายอาทิตย์ไงโกจินอาทิตย์
เดี๋ยวรอดูเลยคนเนี้ย
มอส
คนเนี้ย
สี่คน
secret
ขอโทษนะพี่อาทิตย์อะปล่อยเถอะ
ปล่อยทำไม
ปล่อยเธอปล่อยลอยลำมาตอนเป็นคู่กัด
คิดเอง
ณปัจจุบันนี้เชื่อไหมว่า
ไม่ ไม่อาจจะเป็นพรหมลิขิตไงว่าคนมันเจอมันเหมือนกันมันก็ มันเพราะว่าฉันจำได้ตอนนี้เธอยังไม่มาใช่ไหมไอไออาทิตย์มันเต้นอย่างนี้เป๊ะเลย
ใช่
เมนของคนแรกคือพี่นัท
พี่นัท
ใช่
งานเยอะงาน
พี่น่าจะคนแรก
กลัว
แล้วคือจะบอกว่าแล้วภาพแต่ละภาพตอนนั้นน่ะตอนที่พี่ดูเป็นเด็กอ่ะหัวจีนคือน่ากลัวมาก
ใช่น่ากลัว
และอย่างคือมันไม่ได้ตัดต่อเลยนะเป็นภาพจริงๆเลยนะเป็นภาพจริงๆเลย
อ๋ออันที่มันรวมอันหลังใช่ไหมใช่
ที่เขามารวมมาหลังอ่ะอันนั้นคือภาพจริงๆเลยไม่มีการเพราะว่าเทคโนโลยีเพราะว่าอะไรนะเทคโนโลยีสมัยก่อนเนี่ยสิบถึงยี่สิบปีอะการตัดต่อหรือว่าทำอะไรต่างๆคือมันเมื่อเมื่อก่อนมันทำไม่ยาก
อันนั้นภาพจริง มันไม่ได้ขนาดนี้
มันยังไม่ได้ขนาดนี้ ซึ่งมัน
ตอนนั้นฉันจำได้ฉันซื้อแผ่นฉันซื้อแผ่นของ
สยองมาก
จี เอส อ่ะมีนี่หนังผีเจ็ดเรื่องกลัวน่ากลัวทุกเรื่อง
น่ากลัวทุกเรื่องจริง
สมัยก่อนแล้วก็อีก
เดียน่ากลัวทุก
แล้วก็ก่อนก่อนชัตเตอร์จบเนี่ยเมื่อก่อน
ไอ้นะ
อะไรครับ
อย่ากลัวฉันเยอะกลัวฉันทำไมพี่คิดเอาเอานี่ไปเทรนนีหน่อย